พี่กันออกกำลังกายเหรอพี่
ใช่ดิ
เหมาะกับตัวนี้เลยครับรีวิว zipwhey ให้หน่อยครับพี่
ออกกำลังกายอยู่ให้รีวิวด้วย
ใช่ครับ
เฮ้ย ได้ดิ สวัสดีครับ กัน กันตถาวรครับ วันนี้เราจะมารีวิวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครับ นี่เลย zipwheyprotienplus นั่นเองครับ
ทำไมเราถึงต้องกินเวย์โปรตีนล่ะครับพี่
เนื่องจากว่าโปรตีนช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอและช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกายได้ด้วย นี่คือความรู้สมัยประถมเลยนะครับเนี่ย นอกจากนั้นเวย์โปรตีนยังเป็นโปรตีนที่ให้กรดอะมิโน ซึ่งจำเป็นต่อร่างกายในการสร้างโปรตีนชนิดต่างๆอีกด้วย
แล้วใน zipwhey โปรตีนนี่มีวิตามินอะไรบ้างครับพี่
ให้พูดเนี่ยขอ2 ชั่วโมงนะ เอาว่ามีวิตามินเยอะเลยนี่ครับ
แล้วมันกินยังไงครับพี่
ง่ายๆเลย แบงค์ทำให้ที วิธีการกินก็ง่ายครับ นี่หยิบซองขึ้นมา ฉีก เท shake แล้วดื่ม อ่ะทำสิ เดินอยู่ นี่รสนมกล้วยเกาหลี อร่อยมาก ใช่เวลากินไหมเนี่ย เดินก่อน zipwhey Plus